สวัสดีครับ พบกับรายการส่องหุ้น IPO ยังโอไหมนะครับ ตอนนี้เป็น EP 4 แล้วนะครับ เราจะมาสรุปหุ้นแต่ละตัวครับของ IPO ฮะที่เข้ามาตั้งแต่ปลายปี 2020 นะครับ ว่าตอนนี้แต่ละตัวแนวโน้มเป็นอย่างไรมาดูภาพรวมนะครับผม แล้วก็เป็นรายการที่ไม่ได้มีการแนะนำให้ซื้อให้ขายแต่อย่างใดนะครับ แต่มาชวนคุณเปิดกราฟแล้วเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube isalaryman ให้ด้วยนะครับ ISALARYMAN isalaryman Trader นะครับ กดแล้วถ้าเป็นเมนูภาษาไทยจะขึ้นติดตามแล้ว แล้วก็เมนูภาษาอังกฤษจะขึ้นว่า Subscribe นะครับ ตามหน้าจอนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ list รายชื่อหุ้นแต่ละตัวฮะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่มีแชร์ใน Facebook ก็มีแท็กไว้ให้แล้วนะครับ ว่ามีชื่อหุ้นตัวไหนบ้าง SAK นะครับ ปิดที่ 11.6 เนาะ 11.6 แนวโน้มคือฮะประเด็นตอนนี้คือยังไม่ผ่าน 12 บาทนะครับ กรอบเขาก็อยู่บริเวณนี้ฮะ 11.2 แนวรับ 11.2 แนวต้าน 12.8 นะครับ โมเมนตัมก็เริ่มแผ่วๆอ่อนๆฮะก็เรียกว่าพักตัวอยู่ ขอมาดู Volume Profile นิดนึง โปรแกรมที่ใช้นะครับเป็น Trading View นะครับ แล้วก็เป็นแพ็กเกจ Pro ฮะเสียมีค่าใช้จ่ายฮะเสียตังค์นะครับ โชว์ตัวนี้ครับ Volume Profile ไว้ดูอะไร ไว้ดูปริมาณการซื้อขายของแต่ละระดับราคาปกติ Volume เราเห็นข้างล่างเนาะว่าวันนี้ปริมาณการซื้อขายเท่าไหร่ของแต่ละวันแต่ตัวนี้ฮะ Volume Profile นะครับจะโชว์ให้เห็นว่าแต่ละราคาเนี่ยปริมาณ Volume สะสมที่ราคาไหนเยอะที่สุด ขีดสีส้มเนี่ยก็จะบอกว่าแถว 9.4 เนี่ยปริมาณการซื้อเยอะที่สุดนะครับคือซื้อสะสมอ่ะก็ให้เราพอมองเห็นเป็นแนวรับได้นะครับฐานที่มั่นได้ ถ้าราคาสมมติราคาตัวนี้มาอยู่ข้างล่างใต้เส้นนี้ ก็พอจะมองได้ว่าเมื่อราคาขึ้นไปก็มองเป็นแนวต้าน ดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทำความเข้าใจ ส่วนใครสนใจอยากใช้ Trading View ใช้ได้ฟรีนะครับแพ็กเกจ Basic เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนแพ็กเกจ Pro มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวดูเงื่อนไขฮะเขามีให้ทดลองใช้นะครับพอทดลองใช้เราก็จะมีโปรโมชั่นให้เพื่อลดราคาสมัครเป็นรายปีอะไรพวกนี้ต่อนะครับ Volume Profile ก็ฐานที่มั่นอยู่แถว 9.4 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเด็นสำคัญคือต้องทะลุ12 ให้ได้ครับ แถวๆนี้เป็นแนวต้านย่อมๆนะครับ เพราะว่า 12 บาทถ้าขึ้นไปได้ก็ลุ้นไป 12.8 ตัวถัดไป KEX ตอนนี้ครับประเด็นคือปิดที่ 41.75 43 บาทเป็นแนวต้านไม่ผ่านนะครับ ขึ้นไปได้ก็จริงครับแต่ร่วงลงมา เพราะฉะนั้นภารกิจคืออะไรครับ ต้องกลับไปทะลุ 43 ให้ได้ แล้วก็ยืนให้ได้ครับ ถึงจะไป step คือที่แถวแนวต้าน 17.25 เนาะต้องขึ้นไปให้ได้นะครับตอนนี้ก็คือยังอยู่บริเวณนี้อยู่นะครับเกรงว่าลงมาเนี่ยลงมาจะมาพักบริเวณไหนนะครับอาจจะมา40อีกรอบหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ KEX SA ตอนนี้นะครับขึ้นไปนะครับปิดที่เท่าไหร่ปิดที่7บาทยังไม่สามารถทะลุแนวต้านบริเวณ 7.1 ได้นะครับ ชนแล้วก็ไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังอยู่แถวๆ7บาทอยู่คนส่วนใหญ่อยู่กันที่ 6.75 นะครับเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ Volume Profile ส่งแนวโน้มโอเคครับขึ้นมาแล้วก็พักนะครับถ้าลงมาคาดว่านะฮะถ้าสมมุติว่าหมดแรงเนี่ยก็จะลงมาบริเวณนี้แหละ 6.75 แล้วลุ้นเด้งกลับขึ้นไปหรือถ้ามีแรงนะครับถ้าวันถัดไปมีแรงมากพอก็ลุ้นไปทดสอบทะลุ7บาทแล้วก็แนวถัดไปที่จะเห็นคือ 7.6 นะครับถ้าเกิดสมมติขึ้นไปยืนเหนือ 7.1 ได้เนาะ IND ลงมาแถวแนวรับฐานที่มั่น 1.63 นี่ข้างล่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ขึ้นไปแล้วบริเวณเท่าไหร่ฮะ2บาท ยังไม่ผ่านนะยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับยังเป็นแนวต้านอยู่ตอนนี้ก็ทดสอบอยู่ฮะปิดที่เท่าไหร่ 1.9 ลุ้นกระแทกขึ้นไปนะครับต้องยืนเหนือ2บาทให้ได้ถึงจะมาเล่นกรอบบนนี้ Volume Profile ก็เนี่ยฮะแถวแถว 2.17 ขึ้นมาก็ต้องผ่านด่าน 2.17 ให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ IND JAK ปิดตลาด 1.67 กำลังขึ้นมายืนแถวเหนือ 1.66 ได้นี้เอ้ยน่าจะดูดีนะครับเริ่มกลับมาอยู่ในกรอบนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ายืนไม่ได้นะกลับไปก็กลายเป็นว่าเขาจะมาเล่นกรอบเดิมครับคือแนวรับ 1.5 แนวต้าน 1.66 เพราะฉะนั้นควรจะยืนให้ได้เพื่อจะมาเล่นกรอบบนนี้นะครับ Volume Profile เป็นไงครับเนี่ยครับถ้ายืนเหนือ 1.67 ได้นะครับ 1.66 ได้แนวถัดไปก็คือไปทดสอบ 1.84 ซึ่งแถวนี้ครับปริมาณเยอะมากก็อาจจะมีแรงขายตบลงมานะครับก็สู้รบกันต่อไป OR นะครับตอนนี้ล่าสุดปิดที่ 30.25 ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ากลับมายืนอยู่ในกรอบ 29.5 แนวต้าน 30.75 ตอนนี้ครับทดสอบ 30.75 ยังไม่ผ่านลงมาปิด 30.25 อยู่เพราะฉะนั้น OR ก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนี้ลุ้นกระแทกครับว่าจะผ่านไหมถ้าไปยืนเหนือ 30.75 ได้นี่เฮ้ยโอเคนะครับเพราะว่ามีลุ้นไปนี่เลยอ่ะ 32.25 ประเด็นคือฐานที่มั่นส่วนใหญ่คนอยู่ที่นี่ฮะ 30.25 นะครับ 30.25 ก็ถ้ายืนแล้วเหนือขึ้นไปนี้ได้ก็โอเคฮะอุ่นใจแถวนี้จะเป็นแนวรับทันทีนะครับก็ยังอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวครับว่าเฮ้ยจะทดสอบแถวแถว 30.25 แล้วยืนได้ไหม worst case นะครับถ้าไม่ได้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเขาก็จะลงมาแถว 29.5 เหมือนเดิมอยู่แถวๆเนี่ยฮะเหมือนที่ผ่านมาเห็นป่ะฮะยังไม่ผ่านแล้วก็มีหลุดด้วยให้เสียวนะครับแต่อย่างน้อยนะตอนนี้โอเคอุ่นใจแล้วครับกลับขึ้นมาได้นะครับสำหรับ OR TQR นะครับวิ่งอยู่ในกรอบตอนนี้ขึ้นไปทดสอบเหนือ 20.4 ละเหนือ 21.1 นี่ตรงนี้ทะลุแนวต้านไปหน่อยหนึ่งละนะครับก็หวังว่ายืนให้ได้นะครับบริเวณนี้นะครับก็ถ้ายืนได้ก็รุ้นไปต่อขอลองตีเฉียงๆนิดนึง พอได้ไหม โอ้เบรกมาตั้งแต่ตรงนี้นะคะ2แท่งก็ให้ลุ้นขึ้นไปครับแนวถัดไปก็บริเวณ 22.2 นะครับแต่อย่างที่บอกทุกครั้งนะครับการขึ้นไปนะครับต้องเข้าใจเสมอว่ามันมีขึ้นไปแล้วต้องมีย่อแล้วมีพักบ้างนะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยขึ้นไปแล้วมันต้องขึ้นตลอดอาจจะย่อพักแล้วก็ต้องดูครับว่า 20.1 เนี่ยยังรับอยู่ไหม Volume Profile อยู่แถว 19.9 นะครับโอ้เรียกว่าก็สามารถพิชิตขึ้นมาได้ก็โอเคเพราะฉะนั้นการขึ้นไปเนี่ยการย่อแล้วพัก 19.9 นะครับก็จะเป็นแนวรับไปในตัวคริสปิดที่ 13.4 นะครับแนวรับอยู่บริเวณ 12.8 เนี่ยแหละนะครับเนี่ยกระจุกตรงนี้แนวต้าน 14 บาทต้องผ่านให้ได้นะครับถ้าทะลุยังไม่ได้ก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบเดิมนะครับแต่ถ้าทะลุ 14 ได้นี่โอเคจะมาเล่นกรอบบนนี้ Volume Profile นะครับนี่ฮะแนวถัดไปคือ 15 บาทแถวนี้ปริมาณการคนซื้อเยอะทุนอยู่แถวนี้กันสำหรับคริสพาโก้ปิดที่ 2.94 แนวต้านเขาคือ 2.98 ตอนนี้ก็ยังคงทรงๆ sideway sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ครับยังไม่ไปไหนครับแต่อย่างน้อยฮะนะตอนนี้ก็ลุ้นให้ขึ้นไปทะลุ 2.98 ให้ได้ก่อนนะครับและถ้ายืนได้เนี่ยก็ลุ้นไปกรอบนี้ครับ 3.2 นะครับสำหรับพาโก้ยังเรียบๆเคียงๆเนาะยังไม่ไปไหนนะครับแต่ทุนส่วนใหญ่เขาอยู่ 3.98 อยู่ข้างบนเลยนะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแถวนี้ก็แล้วก็วอลุ่มก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ฮะก็ไปเรื่อยๆแต่อย่างที่บอกครับยังดีที่แบบว่าโอเคเขาผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วแต่ก็อย่าให้กลับลงไปนะครับต้องยืนเหนือ 2.98 ให้มั่นๆก่อนเพราะว่าถ้าเกิดอยู่แถวๆนี้ฮะ ขึ้นไปไม่ได้กลายเป็น 2.98 ยังเป็นแนวต้านสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรครับพอมันไม่ผ่านเนี่ยก็อาจจะค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาทดสอบด้านล่างอีกรอบก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องลุ้นยืนเหนือ 2.98 ให้ได้ดีที่สุด Plus นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น Time Frame 60 นะครับเพราะว่าแท่งเทียนยังดูได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับจะเห็นว่าอย่างน้อยครับแนวรับราคาต่ำสุดอยู่ที่ไหร่ 2.92 ตอนนี้ครับมายืนอยู่แถว 3.28 ได้นะครับ ปิดที่ 3.3 นะครับ ภารกิจคือยืนแถว 3.28 ให้ได้แล้วกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 3.58 ก็ค่อยๆขึ้นมาทีละ step step นะสำหรับ POS แต่ประเด็นสำคัญคือแนว 3.4 นี่คนมีปริมาณเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นไปเนี่ย 3.4 อาจจะตื้อๆไม่ผ่าน เนี่ยครับ มีครั้งหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับไม่ผ่านแล้วก็ลงมานะครับ ก็ลุ้นทดสอบอีกครั้งหนึ่งสำหรับ POS นะครับ Ditto ที่ Time Frame 60 นะครับ เรามาดู Time Frame 60 แล้วกัน เพราะว่า Time Frame Day แท่งเทียนยังน้อยอยู่ ค่อยๆ ยก low สูงขึ้น แบบนี้สวยนะครับ แล้วก็นะตอนนี้ครับ มาอยู่แถวแถวแนวรับเลย 17.2 เพราะว่าขึ้นไปแล้วเจอเนี่ยฮะแนวต้านเส้นส้มเนี่ย 18.7 คืออะไรฮะ ปริมาณการซื้อขายครับคนซื้อแถวนี้เยอะ เพราะฉะนั้นพอมาถึงแล้วเขาจะขายใส่ขายใส่ แล้วก็ลงมาครับ แล้วก็เนี่ยครับ จะไปทีก็ไม่ไหว เพราะเนี่ยเห็นไหมหนาๆนั่นเลย ก็ต้องพักตัวแล้วกลับขึ้นไปทดสอบใหม่ แต่ประเด็นคือถ้าหลุด 17.2 ก็จะกลายเป็นว่ามาเล่นกรอบเดิมนี่ครับ เพราะฉะนั้นยืนให้ได้นะ 17.2 แล้วกลับขึ้นไปใหม่ DMT ยังคงเรียบๆเคียงๆนะครับ แถวแถวแนวราบ <laughs> แนวราบโลต่ำสุด 13.3 นะครับ ก็พยายามไปทดสอบ 14.1 แต่ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ทรงๆอยู่แถวๆนี้ครับ ภารกิจของเขาคือต้องยืนเหนือ 14.1 ให้ได้ก่อนแล้วไปไต่ระดับค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเหมือนตัวที่ผ่านมาเห็นไหมฮะ จากกรอบล่างค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปนะครับ WINMED แนวรับล่างสุดเนี่ยแถวๆ 5.3 เห็นไหมครับ หลังจากเขาลงมาแล้วเขายกขึ้นไปได้ ไปทำ high สูงสุดที่ณตอน 6.45 แล้วก็ลงมาพักตัวเท่าไหร่ฮะ แถวแถว 5.7 ล่าสุดปิดที่ 5.75 นะครับ ภารกิจของเขาคือต้องยืนเหนือ 6 บาทให้ได้เนี่ย 6 บาทเส้นส้มเลยนะฮะ พอดู volume profile แล้วดูปริมาณเนี่ยเราจะเห็นชัดว่าเนี่ยฮะแถวนี้เห็นไหมครับ ไม่ผ่านขึ้นไปแล้วยังไงครับ โดนคนเทขายใส่ คนมีทุนอยู่ตรงนี้ไงนะครับ ก็ขายให้ขายให้ก็ยังไม่ผ่าน ก็ลุ้นกลับขึ้นไป แต่ก็ต้องยืนให้ได้นะ 5.7 นะครับ ถ้าหลุดมานี่ก็ไม่สวยนะครับ กลายเป็นจับมาเล่นกรอบล่าง ติดล้อเป็นยังไงบ้าง หลังจากสร้างฐานที่มั่น 3975 แล้วยกตัวเองขึ้นมาฮะ อยู่ในแนว 41.5 แล้วไม่หลุดนะครับ เนี่ยฮะ ไม่หลุดนะฮะ อันนี้มีหย่อนๆแล้วก็มายืนได้อยู่ แต่ประเด็นคือนะตอนนี้แถวแถว 43 เนี่ยนะฮะ 43 เนี่ยทุนเยอะอยู่นะเนี่ยนะครับ ขายใส่ไม่ผ่านยังไม่ผ่านลงมา ปิดที่เท่าไหร่ 42.25 นะครับ ก็ต้องลุ้นว่าถ้าจะลงก็ขอให้อย่าหลุด 41.5 นะครับ แล้วลุ้นกลับขึ้นไปกลับไปทดสอบ 43 ใหม่อีกรอบ นี่คือภารกิจของติดล้อนะครับ NSL นะครับ โลต่ำสุด 13 บาทนะครับ แล้วก็สามารถยกตัวเองขึ้นไปนะครับทำโลสูงกว่าเดิมแถวนี้นะครับ แล้วก็ปิดที่ 13.7 เอามาหย่อนหย่อนนิดนึงนะครับ เราวางกรอบแนวรับไว้ที่ 13.8 เอาก็ลุ้นกลับขึ้นไปนะครับลุ้นกลับขึ้นไป อยากจะให้เป็นทรงแบบนี้ครับ ค่อยๆขึ้นไปแล้วก็ไปทดสอบแนว 14.8 ที่เป็นแนวต้านอยู่นะครับ ทุนส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณนี้นะครับ สีส้มนี้ ตัวสุดท้ายแอดนะครับ สวยงามนะ จะว่าไปแล้วนะครับ หลังจากเข้าตลาดมาปุ๊บทำจุดต่ำสุด 14.8 และก็ยกตัวได้ฮะมาพักแถวนี้นะครับ 16.1 แล้วพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ไปเท่าแล้วก็ไม่ใช่เท่าด้วยแหละ ไปทำ new high high ใหม่ all time high ครับ 18.6 แล้วพักตัวบริเวณนี้ฮะ 14 17.4 เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญทุนเยอะนะฮะแถวนี้ แต่ก็หลุดลงมาอ้าวงานเข้านะครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ครับก็ต้องยืนให้เหนือแถวแถวนี้แหละ 16.7 16.8 ให้ยืนให้ได้ฮะแถวแนวรับแถวนี้นะครับ ถ้าหลุดลงไปนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมาเจอกันที่ก็ 16.1 นะครับสำหรับแอดก็จบไปแล้วนะครับสำหรับส่องหุ้น IPO ยังโอไหม EP 4 แล้วนะครับ สามารถติดตามได้ทุกสัปดาห์ เราก็จะมาสรุปหุ้น IPO ที่เข้ามาตั้งแต่ปลายปีแล้วและจนถึงหุ้นตัว IPO ปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ใครชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามช่อง YouTube isalaryman ด้วยรวมถึง Facebook Page isalaryman ด้วยนะครับ สวัสดีครับ